รู้ไหมคะต้อหินมีกี่ชนิด ต้อหินคือการเสื่อมของเส้นประสาทตาก่อนที่จะเสื่อมตามอายุ เราจะแบ่งต้อหินออกเป็น 2 ชนิดหลักๆ ก็คือต้อหินมุมเปิด และต้อหินมุมปิด ต้อหินมุมเปิดก็คือส่องเข้าไปในลูกตาเราเห็นทางออกของน้ำในลูกตาอย่างชัดเจน มุมไม่ถูกปิด แสดงว่าตัวกรองเล็กๆ ที่ทำให้น้ำออกเนี่ยมันถูกทำลายไป ความดันตาก็สูงขึ้น ในขณะที่ต้อหินมุมปิด ม่านตาเนี่ยไปปิดตรงบริเวณมุมตาทำให้เราไม่สามารถเห็นโครงสร้างตรงมุมตาได้ เราเรียกว่าต้อหินมุมปิด ความดันตาก็สูงขึ้นเช่นกัน การรักษาก็จะแตกต่างกันค่ะ ต้อหินมุมปิด การรักษาหลักก็จะเป็นการยิงเลเซอร์เพื่อเปิดทางออกของน้ำในลูกตา ต้อหินมุมเปิด เบื้องต้นให้ยาหยอดตา หรือจะยิงเลเซอร์ขึ้นกับการพิจารณาว่าอะไรเหมาะกับผู้ป่วยแต่ละราย ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมีวิวัฒนาการการผ่าตัดต้อหินหลากหลายวิธี การฟื้นฟู ขนาดแผลก็เล็กลงมากเลยค่ะ Bangkok Eye Hospital ของเรามีเครื่องมือในการตรวจคัดกรองโรคต้อหินอย่างครบถ้วนนะคะ พร้อมที่จะให้การรักษาโดยการผ่าตัดได้อย่างทันทีในกรณีที่มีข้อบ่งชี้